Grace Apinpitcha
สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับช่วงใหม่ของช่อง Grace Apinpitcha นะคะ นั่นก็คือช่วง
มาดามแอนทุบโต๊ะนะคะ เดี๋ยวบอก
อ่ะทุบเสร็จแล้วกลับบ้านไป
ไม่ไม่ไม่เดี๋ยวเราบอกกติกาก่อนมาดามแอนทุบโต๊ะเนี่ยจะเป็นการคิดเมนูง่ายๆ
เอาไม่ใช่เหรอ
และให้น้องเกรซเนี่ยลุยทำกับข้าว โดยกติกาคือแม่แอนจะพูดรัวๆๆๆๆบอกวิธีทำทั้งหมดนะคะ และน้องเกรซจะต้องเก็บจำนะคะ แล้วก็ทำตามให้ได้ไม่จดห้ามจดนะคะฝึกสมองแล้วก็ฝึกทำกับข้าวไปในตัวเลยนะคะ
ไม่จดด้วยเหรอคะ ไม่จดด้วยนะคะอ๋อ โดยที่พ่ออินนะคะจะเป็นผู้ช่วยน้องเกรซนะฮะ
ผู้ช่วยหรือผู้ช่วยป่วย
นี่นะบอกให้เลยนะจบทำอาหารมา
จากไหนคะ
วัดเส้าหลิน
โอ้ย น่ากลัวจริงๆเลย
ประสบการณ์ทำอาหารนะคะเท่ากับ
ศูนย์เลยนะคะ
มาม่าหนึ่งชาม
โอเคสำหรับวันนี้นะคะ เมนูแรกของมาดามแอนทุบโต๊ะนะคะ นั่นก็คือเส้นพาสต้าผัดพริกแห้งกระเทียมนะคะ
โอ้
แล้วซึ่งเมนูนี้นะคะ หนูไม่เคยทำมาก่อนแล้วไม่เคยดูหม่าม้าทำด้วยเพราะฉะนั้นก็คือไม่รู้อะไรเกี่ยวกับการ
เจ๊ไม่ต้องห่วงเลยเจ๊ไม่ต้องห่วงเลยป๊าป๊าเนี่ยทำไม่เป็นเหมือนกัน
อ่ะเดี๋ยวเราจะรอดูนะคะ
นึกว่าจะตอบ
ที่สำคัญคือคนทำต้องกินให้หมดจานด้วย
เอาจริงดิ
เอาจริง
ถ้างั้นเราทอดเส้นเดียวค่ะทอดเส้นเดียว
เฮ้ย
เอาจริงอ่ะโอเค
ตายแล้ว
ถ้างั้นเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยค่ะ
แต่ทอดแก้ท้องเสียที่ไหน
เริ่มต้นนะคะ เราจะต้มน้ำให้เดือดนะคะ พอน้ำเดือดแล้วเนี่ยเราก็จะใส่เส้นพาสต้าลงไปนะคะ เส้นพาสต้าตัวนี้นะคะ จะต้ม ห้าถึงเจ็ด นาที ถ้า ห้า ก็จะเป็นแบบ al dente ถ้า เจ็ด ก็จะสุกแบบว่าเยอะหน่อยนะคะ แยกน้ำเสร็จแล้วพร้อมผัดนะคะ ตั้งไฟที่กระทะ ใส่กระเทียม ใส่พริกแห้งกับน้ำมัน ก็รวนพอน้ำกระเทียมพอเหลืองเราก็ใส่หมูแฮมกับเบกับเบคอนตามส่วนที่เราไปนะคะ วันนี้เราไม่มีเบคอนก็เป็นโบโลน่ากับหมูแฮม
กระเทียมกับพริกนี่พร้อมกันไหม
พร้อมกันค่ะ แล้วก็ใส่น้ำมันมะกอก น้ำมันมะกอกก่อน กระเทียมพริกนะคะ พอร้อนได้ที่กระเทียมเริ่มเหลืองนะคะ ก็ใส่แฮมโบโลน่าที่หั่นเสร็จเรียบร้อยแล้วลงไปผัด พอผัดสักพักหนึ่งปรุงรสโดยการ เออเราใส่เส้นก่อน เส้นที่ลวกไว้เนาะ แล้วก็ปรุงรสด้วยกระเทียมกับพริกไทยนะคะ แล้วก็ใส่ผักอันนี้โหระพาสุดท้ายเป็นอันจบค่ะ หลายคนก็ถามว่าไม่เห็นพูดถึงมะนาวเลย มะนาวมีไว้ทำอะไร อันนี้เอาไว้เป็น ตัวช่วยค่ะ ถ้าเกิดติดขัดตรงไหนมะนาวช่วยได้นะคะ แม่แอนจะเข้ามาช่วยเป็นเวลา สอง นาที โดยแลกกับการที่บีบมะนาวใส่ปากคนทำน้องเกรซหรือป๊าป๊าหนึ่งซีกนะคะ พร้อมนะ
พร้อมค่ะ
ให้เวลาสองนาทีแม่แอนจะไปอยู่หลังกล้องนะคะ
ป๊าป๊าต้มเส้นนะ แต่ป๊าป๊าอย่าลืมนะว่าเราสองคนต้องกินให้หมดนะพอทำเสร็จเพราะ
ไม่ไม่เดี๋ยว
งั้นงั้นเอา
ฉะนั้น
ต้มไปหมดเลย
สองเส้นพอ
ให้ต้มไปหมดเลย
หมดเลยเหรอคะ
บ้ากรรม
ไม่เอาเยอะไป
ไม่ก็เดี๋ยวไม่ต้องเสียเวลาต้มหมดได้เพราะว่าเดี๋ยวมาม่าจะผัดของมาม่าอีกทีนึง
อ่าเห็นไหม
ป๊าป๊า
เขามีความตั้งใจทำอะไรไม่มีความวอกแวกนี่หั่นเป็นลูกเต๋าเลยลูกฮะ
ใช่
อุ้ยเอาเอาเอา
เอาน้ำล้นน้ำล้นมันจะฟูขึ้นอีกนะนั่นนั่นนั่นจะล้นจะล้น
ทำยังไงอ่ะ
หลีหลีไฟดิหลีไฟ
คน คน
หลียังไงทำไมไฟไม่ไม่หลี
นี่ถ้าอยากให้ช่วยนะ มะนาวช่วยได้
เฮ้ยไม่ต้องช่วยแล้ว
เฮ้ย
ดูแลเมื่อกี้หม่าม้าบอกว่าห้านาทีถึงเจ็ดนาทีแล้วเราหกนาทีแต่เส้นมันก็ดูแบบละลายแล้วนะเนี่ย
มันเป็นก้อน
อืม ยังไม่ได้ เราเทสใช้แบบกินเอา
เอามาพอไหม
ตอนเนี้ย นาฬิกามันร้องแต่มันคือห้านาทีใช่ไหมแต่ว่าเมื่อกี้เรามีทำพลาดทำผิดไปบ้างแล้วหม่าม้าบอกว่า ห้าถึงเจ็ด นาทีดังนั้นอ่ะเราเอาอีกหนึ่งนาที มันก็น่าจะได้พอดี ดูดีแล้วนะ
ป๊าลองชิมอีกทีสิ
ขอชิมอีกรอบหนึ่ง แล้วนิดหนึ่งใกล้แล้ว มันสุกแล้วล่ะแต่ว่ามัน firm มันนิดหนึ่งแล้วเดี๋ยวต้องมาพักตรงไหนนะเกส
อืม
นี่ใจคอจะไม่ให้ช่วยจริงเหรออยากช่วย
เดี๋ยวก่อนไม่ต้องหรอก อืม อืมได้แล้วปิดเตาก่อน
มา
ทีนี้เกสจับไว้ป๊าป๊าจะเท
ลงมา อุ้ย อุ้ยหนัก
โอ้โหเส้นมันเยอะเกินอ่ะโอ้เส้นมันล้นเลยนะเนี่ย อ่าได้แล้วได้แล้ว
โอ้ป๊าป๊ากระชอนงอเลยอ่ะ
โอ้ก็ถอนงออู้จริงอ่ะมันหนักว่ะแล้วไงพักใส่ใส่ชามก่อนเอาชามมาพัก
เอากระมังอันนี้อันนี้ช่วยเฉพาะกิจเอากระมังให้
อืม เส้นเนี่ยเคล็ดลับนะคะอยู่ที่ว่าอย่าให้มันสุกจนเกินไปเพราะว่าเดี๋ยวมันจะต้องไปผ่านอีกรอบหนึ่งถูกไหม
ถูกครับ
ทีนี้ต่อไปขั้นตอนต่อไปนะฮะใส่น้ำมันแต่ทีนี้เขาไม่ได้บอกว่าใส่น้ำมันเยอะแค่ไหนมันเป็นความผิดของเราไหม
มะนาวช่วยได้มะนาวช่วยได้
ไม่ได้บอกตอนแรกมันไม่อยู่ในมะนาวไหม ชัวร์แล้วตรงที่ว่าเราติดเตาไม่เป็นเปิดเปิดแก๊สหรือยัง
เปิดแก๊สหรือยัง
ไว้หน่อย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 
ฮะไม่มะนาวช่วยได้มะนาวช่วยได้
ไว้หน่อย ยังเปิดไม่เป็นเลย อ่า
อ่า
ดูถูกอืม
เอ้ยเปรี้ยว
โอ้ใช้ไฟแรงหรือไฟอ่อนเขาก็ไม่บอก เนี่ยโค้ดนะมันไม่ละเอียดไงมันไม่มีความละเอียดละออ ทำให้เราต้องเดา
มะนาวช่วยได้มะนาวช่วยได้
เกสมะนาวอันที่แรกให้เกสก่อน
ป๊าป๊า ป๊าป๊าเอาก่อนเดี๋ยวอันต่อไปเดี๋ยวหนูเอาเอง
ฮะ อ่าป้าเอาเองอ่ะมามะนาวช็อต จริงๆมันไม่ไม่ใช่ความผิดเราไหมฮะ
อ่ะบีบเร็ว
เอาปากเร็วดิ
ไม่ใช่หนูดิตะโขกนะ
เออจะทาร้อนแล้วอ่ะเร็วๆอ่ะ โอ้โห
อ่ะสองนาทีตากล้องจับเวลาด้วยนะคะใส่น้ำมัน
ให้หน่อยค่ะ
เสร็จแล้วไอ้หมาม่าจะพูดเฉยๆอ่ะใส่กระเทียมใส่พริก
ใส่หมดเลยนะ
สรุปมันใส่เยอะแค่ไหนเนี่ย
หมดเลยนะแม่มา
ใส่เท่าที่พอใจ
เดี๋ยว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 ใส่อย่างนี้ไม่ถูกต้อง ถ้าที่ถูกต้องมันต้องอย่างนี้
ป๊าป๊าสองนาที
พริกจับเนี่ยแสบมือตายเลย
เออใครเขาจับพริกกันบ้าหรือเปล่าทีนี้เราก็จะมีเด็กกินด้วยนะเราจะไม่ใส่เยอะจนเกินไปนะฮะเพราะว่าเดี๋ยวงั้นจะรับผิดชอบคนเดียวเลยก็จะแย่นะฮะ
นี่หนึ่งนาทีไปแล้วนะเนี่ย
อ่า ใส่หมดเลยหรือเปล่า
ใส่ไปหมดเลย
เยอะนะเกสเยอะไปนะ
เนี่ยก็ทำเป็นแล้วเนี่ย
ก็ทำเป็นอยู่แล้วเมื่อกี้ให้บีบทำไมเนี่ย
เติมน้ำมันอีกนิดนึง
อืม
ห่วย อ่ะเสร็จแล้วปรุงรส
ปรุงยังไงหม่าม้า
ปรุงรสด้วยเกลือกับพริกไทยดำ
พริกไทยดำนี่เดี๋ยวมาใส่เพิ่มได้หลังแล้วกันเพราะว่า
ใส่เส้นใส่เส้นใส่เส้น
เส้นเส้นนะฮะ จานนี้เนี่ยต้องเยอะมาก
เยอะก็กินเยอะ
เส้นน้อยไปหน่อยวะ
ป๊าป๊าตักตักออกตักออก
ตักสิเกสเร็วๆสิ
ป๊าป๊า
อ่าได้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 อยู่ได้อยู่ได้อยู่
เละ เละ
โอ๊ยโอ๊ยเปิด ใส่บ้างใส่บ้าง
ว้าว พอ ไปจานมา
มาเสร็จเสร็จแล้วเสร็จแล้ว
ว้าว
เยอะอ่ะ
ร้อน
จัดให้มันสวยงามหน่อยดิ
อ่ะไหนจะชิมแล้วเกสชิม
มันจืดไปนิดอ่ะ เผ็ดโดดเลยอ่ะ
อืมมีทุกรสชาติยกเว้นรสชาติอร่อย มีมีครบทุกรสยกเว้นรสชาติอร่อยเฮ้ยมะนาวถอดดีกว่าเกสมาเกสมานี่ให้หม่าม้ามาแก้หม่าม้ามานี่เร็ว
อ่ะ
เออมันยังไม่หมดเลย
ให้ช่วยเรื่องอะไร
ช่วยช่วยแก้รสเนี่ย พัง
ปังปีน่ะ
เอาเอาทำไมใส่กับทำไมอะทำไมอะ
แล้วแก้ในจานจะแก้ยังไงเราห่วย โอ้ยไปตอนนี้ไม่ได้แล้ว
อะไรก็ไม่รู้เนี่ยรสชาติ
ครบครบทุกรสค่ะครบทุกรส
เดี๋ยวเผ็ด
ยกเว้นรสอร่อย ประมาณนั้น ไง เกินหน่อย
ว้า
มันเยอะไปเหรอ ฮะ
ได้แล้วแหละอะ
เหมือนขาดอยู่อย่างหนึ่งอะ
ขาดอะไร
ขาดความอร่อย
เอาให้ชิมดูก็พอได้
อ่าไปได้แล้วโอ้หมดประโยชน์จริงๆเลยไป
เอาผักสดแต่งให้สวยด้วยนะ
นี่ไงหนึ่งใบ
แต่ว่า
ม้ามีมีอะไรที่มันเป็นสีดำๆไหม
ไม่รู้ไปหาเอาเอง
สีดำๆอ่ะที่มันแต่งจานอ่ะ
มะนาวช่วยได้มะนาวช่วยได้
โอ้ไม่ต้องขนาดนั้นบ้างดาวโอเคมาแล้ว
หนักเวอร์
มามามา โอ้หนักเวอร์ไหนดูดิว่าเราจะใช้อะไรได้บ้างอย่างแรกนะคะแม็กกี้ไม่น่าจะใช่ซีอิ๊วแล้วกันซีอิ๊วดำ
ไม่เอา
ไม่น่าเข้านะ
เอาพริกไทยมาโรยแต่งรอบๆไหม
เนี่ยขวดที่ง่ายที่สุดอะคือซอสพริก
อ่ะซอสพริกก็ซอสพริกอ่ะมาทำเองมาทำเอง สาวไม่ไว้ใจอ่าเราเลยนี่นี่ระบายอย่างนี้ อย่างนี้ ทำไมอ่ะ
มันเป็นเส้นจุดๆเอาไหม
ไม่ม้าม้าบอกให้ทำเป็นจุดแล้วหาเอาปลายมีดผ่ากลางมันจะเป็นรูปหัวใจ
นี่ไงอย่างนี้อย่างนี้จุดจุด อ๋อปาดอย่างนี้ เออ
ทำเป็นจุด
โห มานี่ทำให้
ว้าวใกล้
จีจีเลยจีจีเลยป๊าป๊าเอ้ยทำอย่างนี้ไม่ได้เลยไม่ได้อะไรเลยเละกว่าเดิม
ป๊าป๊า
มันต้องเข้าถึงศิลปะของอาหาร นี่เชฟก็ทำอย่างนี้
โอ๊ยโอ๊ย พอเหอะ
อ่ะส่งเลยแล้วกัน อ่ะ ส่งเลยครับส่งเลย และแล้วก็ได้เวลาสำคัญนะฮะเชิญคณะกรรมการในการชิมนะฮะ
เมนูชื่ออะไรคะ
pasta ผัดพริกแห้งหมูแฮมค่ะ
โบโลน่าหมูแฮม
จานนี้นะฮะตรงนี้นี่เป็นไฮไลท์แต่จริงๆแล้วเนี่ยที่สำคัญจัดกรอบจานได้สวยงามมาก
คนทำชาม ตักแกงเลอะแล้วไม่เช็ดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ไม่ใช่นี่คือฟิวชั่นรู้จักฟิวชั่นไหมอาชิมเลยดีกว่า
ชิมโอ้โหอร่อยมาก
ยังไม่ได้กินเนี่ยยังไม่ได้กินอ่ะ การชิมช้าเราก็จะ
อย่างที่คนทำบอกเลยค่ะขาดอยู่รสเดียวรสอร่อย
จืดเหรอ เผ็ดมันมาแล้วมันมาช้าๆ
เผ็ดไม่ไม่ช้าเผ็ดมานำเลยที่ดีที่สุดของจานนี้นะ
เส้นเส้น
คือเส้นที่มัน firm มาก al dente
หกไปกี่เส้นอะหกไปครึ่งห่อจบ
อันนั้นเป็นมุกตั้งใจทำให้คือที่คลิปมันคลื้นเพลง
รสเกลือ รสเกลือ
สิบเต็มได้เท่าไหร่คะ
เอาให้สักเจ็ดละกัน
โอ้โห เจ๊ได้ตั้งเจ็ดอ่ะ
ถ้ากินดีๆลงเครื่องอ่ะก็ออกรสเหมือนกัน
นึก ไงนะ อืมแล้วว่าไม่ดี
ใช่
อ่ะก็
ถือว่าโอเคมากค่ะ
ถือว่าเป็นเทปแรกที่ประสบความสำเร็จนะฮะ
ใช่ค่ะ
ระหว่างอะไรนะมาดามแอนทุบโต๊ะอ่ะทุบหน่อยแล้วอ่ะทุบ
เนี่ย
เดี๋ยวชามแตก
เออนั่นเลย
เปรี้ยง
อ่าทุบทุบทุบด้วยนี่ก็พออ่ะอ่ะทุบโต๊ะปิดหน่อย
มาดามแอนทุบโต๊ะนะคะวันนี้ก็ผ่านพ้นไปสำหรับเมนูเส้น
อ่ะ
pasta ผัดพริกแห้งนะ
อย่าลืมติดกดติดตามน้องเกรซที่ช่องเกรซ Apinpitcha เลยนะ
ใช่ค่ะ
นะแล้วเรามาทำคลิปสนุกสนุกให้กินกันอีกเนาะ
ได้ค่ะ
โอเคค่ะวันนี้ลาไปก่อนดีกว่าบ๊ายบาย
บ๊ายบาย